สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ช่วงนี้เห็ดออกเยอะนะคะหญิงมอจะพาเพื่อนๆมาทำยำไก่ใส่เห็ดโคนค่ะ ขั้นตอนแรกหญิงมอจะนำเห็ดโคนไปล้างให้สะอาด แล้วนำมาฉีกเป็นชิ้นๆพอดีคำนะคะ จากนั้นจึงนำน้ำใส่หม้อไปตั้งไฟให้เดือด แล้วใส่ไก่ลงไปเป็นชิ้นใหญ่เลยค่ะ ต้มไก่ไปสักพักหนึ่งเมื่อเนื้อไก่เปลี่ยนสีเป็นสีขาวแล้ว จึงใส่เห็ดโคนที่เราฉีกเตรียมไว้ตามลงไปค่ะ คนให้น้ำท่วมเห็ดและไก่นะคะ ตั้งไปอีกสักระยะหนึ่งจึงมาเตรียมน้ำพริกค่ะสำหรับน้ำพริกยำเห็ดโคนนี้หญิงมอจะใส่น้ำพริกลาบนะคะ ซึ่งน้ำพริกลาบเราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป หรือแม้แต่ในห้างสรรพสินค้าก็มีขายค่ะ เมื่อเนื้อไก่สุกได้ที่แล้ว จึงตักออกมาให้สะเด็ดน้ำแล้วฉีกเป็นชิ้นๆเหมือนเห็ดนะคะ นำน้ำมันใส่กระทะไปตั้งไฟกลาง จากนั้นจึงนำน้ำพริกไปผัดพอหอม แล้วนำเนื้อไก่ที่ฉีกเรียบร้อยแล้วลงไปผัดด้วยกันค่ะนำน้ำที่เราต้มไก่เมื่อสักครู่ เติมลงไปพอท่วมไก่กับเห็ดค่ะยำไก่ใส่เห็ดโคนและใส่น้ำพริกลาบก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของยำไก่ของหญิงมอนะคะ เพื่อนๆมาชิมด้วยกันค่ะ ข้อควรระวังในการใส่น้ำพริกลาบนะคะ ใครกินเผ็ดไม่ได้อย่าใส่เยอะ เพราะน้ำพริกลาบสำเร็จที่เขาขายกันจะมีรสเผ็ดมากนะคะ หากเรายำไก่เพียงถ้วยเดียว เราควรใส่น้ำพริกแค่1ช้อนแกงก็พอค่ะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ